ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามเหล่านั้นของเธอเอาไว้เธอ จะโทรหาฉันเพื่ออะไรกันเธอทำร้ายฉัน ยังโหดร้ายปล่อยให้ฉันทรมานกับความรักที่หลอกลวงตลอดมา ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคน ที่ดีปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่มี โดยไม่มีเธอ ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามของเธอไปไม่อยากรู้ไม่สนใจอะไรแล้ว Yeah แม้ในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคน ที่ดี ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน Yeah ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี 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 เธอ Ninety-nine point five Delight Plus ninety-nine point five. ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันที่อยู่ได้ไหมเก็บคำถามเหล่านั้นของเธอเอาไว้เธอ
คุณผู้ฟังคะและนี้เป็นช่วงของ Delight Plus Variety นะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคลื่นคิดของคนคิดบวกค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกากับอีก สิบเจ็ด นาทีนะคะต้อนรับคุณในชั่วโมงที่สองกันแล้วล่ะที่ดีเจน้ำเมยมณีรัตน์อยู่ดูแลคุณหนึ่งซิงเกิลล่าสุดที่ เลือกมาฝากกันนี้โดยไม่มีเธอจากต้นธนษิตนะคะ และสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟัง special ค่ะเพราะว่าเรามีความพิเศษสุดในรายการนะเราจะได้พูดคุยกับศิลปินคุณต้นธนษิตนะคะ ตัวจริงเสียงจริงกันเลยแต่ว่าพูดทางโฟนอินนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวทาง คุณต้นนะคะก็จะได้พูดคุยกับเราแล้วก็แฟนๆชาวนครสวรรค์จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ กับซิงเกิลล่าสุดนี้เป็น อีกหนึ่งเพลงโดยไม่มีเธอความหมายดีด้วยนะคะ ชั่วโมงของเราชั่วโมงที่สอง Delight Plus Variety ค่ะ อยู่กับเรื่องราวของร้านเลมอนเปรี้ยวสไตล์คุณนะคะ Goodyear Auto Care ชนินการยางยาสตรีบัวแก้วพร้อมกับโชคใหญ่จากอิชิตันด้วย
โดยไม่มี โดยไม่มี
ค่ะในช่วงนี้นะคะคุณต้นธนษิตค่ะก็อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีคุณต้นค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะคุณต้นเสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณต้นซิงเกิลเมื่อสักครู่ที่เปิดไปนะคะโดยไม่มีเธออ่า
ครับ
ค่ะเป็นอ่าซิงเกิลที่เปิดตัวอัลบั้มของคุณต้นเป็นอัลบั้มแรกเลยหรือเปล่าคะ
ยังครับอันนี้เป็นเป็นซิงเกิลที่สี่แล้วครับ
อ๋อซิงเกิลที่สี่ที่ออกมานะคะ
ใช่ครับว่าถ้าเป็นอัลบั้มเนี่ยก็คงจะ
ค่ะ
รอให้มีอีกสักประมาณอีกสักสองซิงเกิลก็น่าจะทำเป็นอัลบั้มได้แล้วครับ
อ๋อค่ะนะคะเป็นประมาณสักหกซิงเกิลก็น่าจะเป็นอัลบั้มของตนเองได้
ใช่
นะก่อนอื่นถามที่มาที่ไปก่อนเลยดีกว่าว่าคุณต้นเนี่ยนะคะเป็นใครมาจากไหนอย่างไรบ้างคะคุณต้นคะ
ได้ครับต้นนะครับก็ ทุกคนก็จะรู้จักกันในในฐานะต้น เอ เอฟ แปด นะครับ ก็เป็น
อ่าค่ะ
แชมป์ของ เอ เอฟ ซีซั่นที่แปดครับ
อ๋อค่ะนะคะ เอ เอฟ ซี ซีซั่นที่แปดนี่คุณต้นนี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนกรุงเทพครับ แต่ว่าเกิดที่อยุธยาครับ
อ๋อนะคะเกิดที่อยุธยาแล้วก็เข้าสู่เวทีการประกวดของ
ใช่
เอ เอฟ นะคะในรุ่นที่แปดนะคะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะคือก็เข้าสู่บ้าน
ครับ
เอ เอฟ มานะคะมีการฝึกฝนหรือว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของงานเพลงมาอย่างไรบ้างอะคะ
ก็พอจบซีซั่นนะครับ ก็ก็จะมีซิงเกิลเปิดตัวอันนั้นก็เป็นเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งก็ประมาณสองปีที่แล้วครับ แล้วก็
อ๋อค่ะ
จากนั้นก็ออกผลงานมาเรื่อยๆครับ ก็จะมีเพลงจักรวาลต่อมา แล้วก็เพลง
อืม
Come On ก็เป็นเพลงเร็ว แล้วก็มาถึงเพลงโดยไม่มีเธอนี่ก็เป็นซิงเกิลลำดับที่สี่ครับ
อืม
ก็
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ออกมาจากบ้านสองปีที่แล้วก็มีมีผลงานมาตลอดนะครับ
มีมาตลอดเนาะ
ก็ จนมาถึง
ค่ะ
งานนี้ก็เป็นเพลงล่าสุดครับ
อ๋อค่ะคุณต้นคะอย่างคุณต้นเองเนี่ยนอกจากในเรื่องของการร้องแล้วมีความสามารถพิเศษหรือว่ามีส่วนร่วมในการที่จะออกเพลงแต่ละซิงเกิลออกมาอย่างไรบ้างไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นในในเรื่องของการร้องมากกว่าครับ เราก็จะมีช่วยดีไซน์การร้อง
การร้องค่ะ
อาจจะเป็นช่วง
อืมค่ะ
ช่วย ad-lib improvise หรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้ก็จะมาจากตัวเราเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็บางทีในเรื่องของเนื้อหาเพลงหรือเรื่องของคอนเทนต์เราเองก็จะ
ค่ะ
นั่งคุยกับทีมงานว่าเออต้องอยากได้เพลงแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าในเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของเนื้อเพลงนี่ก็จะมีคนช่วยดูแลครับ
อืม อ๋อค่ะนะคะคุณต้นเนี่ยถนัดในแนวเพลงแบบไหนคะ
ถนัดเพลงโซลเพลง อาร์ แอนด์ บี ครับ
อ๋อ อาร์ แอนด์ บี โอ้นี่แนวโปรดเลย
ใช่
<laughs> นะคะอ่าเพลง
<laughs>
Soul อาร์ แอนด์ บี นะคะแล้วก็เห็นว่าในส่วนของซิงเกิลที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้โดยไม่มีเธอนี่มีการถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วเพิ่งจะถ่ายทำไปเอ่อเมื่อสองวันที่แล้วครับ
อ๋อสองวันที่แล้วแสดงว่าก็ยังไม่ไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ชม ยัง
ใช่แต่ว่าจะได้ชมวันที่สามสิบกันยายนนี้ครับ
ค่ะ อ๋อสามสิบกันยายนนะคะ
ใช่
ค่ะตอนนี้ก็คือมีการโปรโมทสำหรับซิงเกิลนี้เอ่อสำหรับซิงเกิลนี้ซิงเกิลเดียวเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะโปรโมทซิงเกิลนี้อยู่แต่ว่าจะมีเพลงต่อด้วยครับ คือจะจะเป็นเพลงคนไม่สำคัญ ซึ่งจะเป็นคือใน เอ็ม วี เนี่ยจะเป็นมินิซีรีส์ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดูเพลงโดยไม่มีเธอก่อน แล้วก็เราก็จะทิ้งให้ทิ้งช่วงให้ ให้ได้ฟังเพลงเพลงใหม่กันอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ เอ็ม วี ตัวต่อก็จะตามมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะนะคะความหมายของซิงเกิลนี้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยโดยไม่มีเธอเนี่ยนี่คือคือการที่แต่งเพลงออกมาเนี่ยคือต้องการจะสื่อความหมายยังไงกับคนที่มีความรักอะคะ
ครับก็เพลงโดยไม่มีเธอเนี่ยนะครับ ก็คือแต่งมาเพื่อ เป็นการเหมือนแบบให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนที่อกหักคนที่โดนทิ้ง
อืมค่ะ
หรือว่าคนที่ไม่สมหวังในความรักก็คือ
ค่ะ
เราหลาย ๆ คนต้องเชื่อว่าพอเราเลิกลากับคนที่เรารักแล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเออเรายัง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรายังรักเขาอยู่
ยังมีความทรงจำ
ยังลืมเขาไม่ได้แต่ว่า
อ่าอย่าลืมเขาไม่ได้ค่ะ
ชีวิตเรามันต้องดำเนินต่อไปโดยที่ไม่มีเขาให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อก็คือเหมือนเป็นแนวเพลงที่ให้กำลังใจกับคนที่อกหักหรือว่าคนที่มีความรักที่ผิดหวังอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ค่ะแต่อันนี้นี่เราเอามาจากประสบการณ์รักของตัวเองด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
ก็มีเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าตรงตามนี้เป๊ะๆแต่ก็ก็มีบ้างอะไรเงี้ยครับ
มีบ้าง มีส่วนหนึ่งค่ะ อืมค่ะ ค่ะ คุณต้นเห็นว่าเอ่อคุณต้นนี่บอกอายุได้ไหมว่าเกิดพศอะไรเอ่ย
บอกได้ครับเกิดอ่าปีสามสองครับตอนนี้อายุยี่สิบสี่ครับ
ค่ะ สามสอง โอ้อายุยังน้อยอยู่เลยรุ่นเดียวกันเลยนะ
อ่าครับ
นะคะ
<laughs>
อ่าคุณต้นคะเอ่อถามขอถามย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่าเนาะคือเอ่อในการที่เข้ามาในบ้านของ เอ เอฟ เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือมีการฝึกฝนหรือว่าเรียกได้ว่ามีการสะสมประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะคือใจรักในด้านการร้องเพลงเนี่ยมันนานตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
ใช่ครับคือจริงๆชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่า
ค่ะ
คือก็อย่างที่บอกคือตอนเด็กๆเราก็คงยังไม่รู้ว่าเออเป้าหมายเราจะไปทำอาชีพอะไร
อือฮึ ยังไง
แน่นอนอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าจริงๆเราก็ชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงมาอยู่แล้วแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มอยากจะเป็นนักร้องก็คือตอนที่กลับมาจากเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่พอกลับมาเราเราเริ่มรู้สึกว่าเออ เราอยากจะร้องเพลงเพราะเรารู้สึกว่าร้องเพลงมันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเราทำได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะคือเรียกได้ว่าก็ชอบในด้านของดนตรีหรือว่าเสียงเพลงนี่แหละแต่พอเอ่อในหลายๆด้านหลายๆงานทำมาแล้วนะคะก็มาลงตัวที่ว่าเราถนัดในด้านของการร้องเพลงนี้มากที่สุด
ครับ
ใช่ไหมคะโดยเฉพาะในแนวของเอ่อ อาร์ แอนด์ บี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมนะคะและส่วนร่วมนะคะในการเอ่อช่วยในซิงเกิลนี้เนี่ยโดยไม่มีเธอมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างไหมคุณต้นคะ
มีส่วนร่วมในเรื่องของอ่าเนื้อหาครับอย่างที่บอกคือตอนแรกเราก็
ค่ะอือฮึ
ไม่รู้กันว่าเราเออจะทำเพลงแบบไหนดีเพราะว่า
อือฮึค่ะ
อย่างเพลงที่แล้วนี่ก็เป็นเพลงสนุกเป็นเพลงเร็วเพลงก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงเหงาๆเป็นเพลงแบบว่า
อืม
บอกว่า ค้นหาใครสักคนหนึ่งอยู่ส่วนเพลงแรกเลยก็จะเป็นเพลง
ค่ะ
เพลงบอกรักเพลงความหมายบวกแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อือฮึ
เออเราอยากร้องเพลงอกหักดู
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยบอกทีมงานว่าเออพี่ต้นขอ เนื้อหาแบบนี้ว่ายังลืมคนรักไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในส่วนในเรื่องของการเสนอไอเดียมากกว่าแล้วก็ในเรื่องของดนตรีเราก็เลยบอกเขาว่าอยากได้เป็นเพลงจังหวะแนวโซหน่อยแบบหนึบๆหน่อยอยากได้เป็นจังหวะหกแปดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นศัพท์เทคนิคเฉพาะหน่อยแต่ว่าก็ก็เป็นอะไรที่เราออกไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อืม อ๋อ อ๋อค่ะคือระวังคือพูดง่ายว่าเราเนี่ยต้องการไอเดียมีไอเดียแบบไหนต้องการให้เพลงออกมาเป็นสไตล์นี้แนวนี้ก็บอกทีมงานไปอย่างนั้นใช่ไหมคะค่ะขอยกเอ่อวกเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังดูในเรื่องของ
ใช่ครับ
Facebook ของคุณคุณต้นด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีภาพอัปเดตล่าสุดเลยเป็นเรื่องของการถ่ายทำ เอ็ม วี โดยไม่มีเธอนี่แหละนะคะ
ใช่
เอ่อเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในกองถ่ายแล้วมีใครเป็นพระเอกนางเอก เอ็ม วี ของคุณต้นบ้างเล่าให้ฟังบ้างได้ไหม
ได้เลยครับก็
ค่ะ
บรรยากาศในกองถ่ายก็สนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่มากอันนี้เป็นเป็นการถ่ายทำ
อืม
เอ็ม วี ครั้งแรกที่ รู้สึกว่ายิ่งใหญ่เพราะว่า
<laughs> ค่ะ
คือมีนักข่าวมีสื่อมากันเยอะมากเลยครับแล้วก็
อืมค่ะ
คือเราได้ตัวนักแสดงมาสามคนซึ่งถือว่าโชคดีมากๆที่ที่มาเล่นให้ต้นนะครับก็มีอาเล็กธีรเดชมีพี่หน่องธนาแล้วก็มีน้องมิ้นท์ภัทรศยาครับสามคนนี้ก็จะมาเล่น
ค่ะ อ๋อ
มาเล่น music series ให้ซึ่งก็จะเป็นสองเพลงต่อกันเลยครับ
อ่า อ๋อไปสองเพลงต่อคือเพลงอะไรกับอะไรนะคะ
ก็เพลงโดยไม่มีเธอแล้วก็จะมีเพลงใหม่ตามมาก็คือเพลงคนไม่สำคัญครับ
อ๋อ คือเป็นภาคต่อกันไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเอ่อ เอ็ม วี ของโดยไม่มีเธอซิงเกิลเนี้ยจะออกสู่สายตาบรรดาแฟนแฟนคลับในประมาณ สามสิบ กันยายนนี้
ใช่ครับ
ค่ะ ให้ได้ชมกันทางช่องทางไหนบ้างคุณต้นบอกไว้ก่อนเลยได้นะคะ
ก็จริงๆจริงๆคงจะมีทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะค่ะ
ตามโทรทัศน์หรือว่าใน YouTube แต่ว่าก็คงจะปล่อย ที่ True Music เป็นที่แรกครับ
อือหือค่ะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะปล่อยที่ไหนเป็นที่แรกแต่ว่าค่อนข้างค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นที่
อือหือ
True Music แล้วก็ใน YouTube ก็คงจะตามมาอีกประมาณวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็
อือหือ อืมค่ะ
ลองติดตามดูทางช่องทางที่สะดวกได้เลยครับ
อ๋อค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คืองานหลักเลยก็คือในเรื่องของโปรเจกต์ในการถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วก็สองเพลงต่อเนื่องทั้งซิงเกิลนี้แล้วก็คนไม่สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะและมีโปรเจกต์ที่จะทำงานเพลงต่อไปอย่างไรบ้างไหมคะบอกให้กับแฟนๆได้ทราบกันสักนิดนึงจ้ะ
ก็ มีเรื่อยๆเลยครับมีก็คงจะยังคงทำเพลงอยู่เรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับก็ขอเชิญชวนแล้วกันใครที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตนะครับก็ทาง
อ่าค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
แกรมมี่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือคอนเสิร์ต Black Night นะครับวันนี้ก็จะเป็น
อ่าฮะ
คอนเสิร์ตรวบรวมเพลงอกหัก
อ๋อค่ะ
ซึ่งต้นจะไปเป็นแขกรับเชิญร่วมกับพี่ตู่ภพธรแล้วก็พี่ลิปตาด้วยแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ศิลปินหลักเนี่ยก็จะมีพี่มิ้นท์มาริวันพี่ก้อยสรัญญาแล้วก็พี่แหวนทิติมายังไงถ้าเกิดใคร้อยากจะไปดูก็
โอ ที่ไหนคะ
ไปดูกันได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานแล้วก็จะมี
ค่ะ
Overcoat Music Festival ครับเดือนธันวาคมวันที่เจ็ดนะครับใครอยากจะไป
อ๋อ
ฟังเพลงชิลๆ
อืม
รับบรรยากาศหนาวๆที่เขาค้อก็ขอเชิญได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะแล้วที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้ที่ไหนนะคะคุณต้น
ยี่สิบแปดกันยาที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
อ๋อหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะก็ไปชมนะคะคือการแสดงคอนเสิร์ตของคุณต้นได้ที่นั่นเลยนะคะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะในช่วงนี้อยากจะให้คุณต้นได้ฝากถึงซิงเกิลล่าสุดนี้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับงานเพลงของคุณต้นให้กับแฟนๆชาวนครสวรรค์ได้ได้ทราบกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ ได้เลยครับก็ขอฝากแฟนๆชาว
ค่ะ
Delight เอฟ เอ็มนครสวรรค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของต้นนะครับเพลงโดยไม่มีเธอก็เป็นซิงเกิลที่ต้น
อ่า ค่ะ
รู้สึกว่ามันเพราะ อันนี้ส่วนตัวเลยต้นชอบมากๆเพราะว่า
ค่ะ อืม
ปกติแล้วเพลงของต้นเนี่ยค่อนข้างจะฟังยากแต่ว่าซิงเกิลเนี่ยต้นรับรองได้เลยว่าฟังง่ายแน่นอนแล้วก็หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันยังไงก็ใครที่กำลังอกหักอยู่หรือว่าอยากได้กำลังใจก็รับรับรองว่า
<laughs> ค่ะ อ๋อฮะ
ฟังเพลงโดยไม่มีเธอเพลงนี้นะคุณจะได้กำลังใจดีๆแน่นอนครับ
อ๋อได้กำลังใจนะแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยโปรโมทเปิดเพลงของคุณต้นนะคะให้ได้ฟังกันเพราะว่าเชื่อว่าในแนวเพลงนี้ อาร์ แอนด์ บี คงจะถูกใจสำหรับแฟนๆชาว Delight Plus อย่างแน่นอนเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆดีเจด้วยนะครับที่คอยเปิดเพลงให้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆเพลงทุกคนด้วยยังไงก็ฝาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติดตามต่อไปด้วยแล้วกันครับ
ได้ค่ะคุณต้นคะโอกาสหน้าเดี๋ยวได้พูดคุยกันใหม่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นนะคะคุณต้นธนษิตนะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะต้น ธนษิตจาก เอ เอฟ นะคะในซีซั่นที่ แปด นั่นเองนะคะต้นธนษิต จตุรพุทธนะคะ นี่เป็นอีกบรรยากาศดีๆค่ะคุณผู้ฟังค่ะที่นำมาโฟนอิน แล้วก็เป็นบรรดาแฟนๆนะคงจะได้ชื่นใจนะกับผลงานเพลงของคุณต้นกันไปแล้วด้วยนะคะ กับซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมาแล้วก็ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ จะมี เอ็ม วี ได้ให้ชมกันแล้วนะคะ โดยไม่มีเธอนั่นเองที่ได้ชมได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยละค่ะ และคุณอยู่กับช่วงของ Delight Plus Variety ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นฮิตของคนคิดบวกนะคะ ช่วงนี้ขอบคุณด้วยกับร้านเลมอนเปรี้ยวสไตล์คุณนะคะ อย่าลืมว่าอยากจะเลือกช็อปในส่วนของกระเป๋ารองเท้า accessory แฟชั่นล้ำนำสมัยมาเลมอนเปรี้ยวทั้งสามทั้งทุกสาขาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาริมน้ำสาขาหน้าตลาดศรีนคร แล้วก็ห้างรองเท้าที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์สามแยกพาราไดซ์ติดกับสมาคมยาด้วยนะคะกุดยาออโต้แคร์ชนินการยางค่ะ วันนี้นะคะหน้าฝนฤดูกาลนี้ค่ะ เตรียมความพร้อมให้กับรถที่คุณรักด้วยการตรวจเช็คสภาพยางเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ได้ฟรีโดยผู้ชำนาญงานที่นี่เลยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นที่มอบให้กับลูกค้าที่คิดจะเปลี่ยนยางใหม่วันนี้ค่ะ ราคาเบาจ่ายสบายกระเป๋ามากเลย ยางรถกระบะขอบ ยี่สิบ เส้นละ สามพันเจ็ดร้อย บาท ยางรถเก๋งขอบ สิบเจ็ด เส้นละไม่ถึง สองพัน หนึ่งพัน